วันนี้นะฮะเราอยู่กับ Audi e-tron นะฮะจะเป็นสีพิเศษนะฮะของทาง Audi ซึ่งมีแค่ 2 คันในประเทศแล้วก็ไม่ผลิตแล้ว 1 คันเนี่ยอยู่ที่เราแล้วฮะเจ้าคันนี้นะฮะก็จะเป็นรถไฟฟ้านะครับผมซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 100% นะความพิเศษเนี่ยจะดูกันที่สันคมตามพวกเนี้ยฮะ พวกสันเหลี่ยมต่างๆนะฮะจะค่อนข้างคมนะครับ ซึ่งทำให้รถเนี่ยดูแบบโฉบเฉี่ยวนะฮะแล้วก็รูปลักษณ์เนี่ยดูสปอร์ตมากเลยนะครับแล้วเรามาดูในส่วนของภายในครับ ภายในเนี่ยจะมีความพิเศษมากๆเลยนะฮะก็คือสังเกตที่ชุดเกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยจะมีความพิเศษมากนะฮะ จะออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูล้ำสมัยนะครับนะดูล้ำมากๆนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะ modern นะฮะดูสวยงามมาก นะ แล้วก็เนื้อสีเนี่ยเป็นเนื้อสีที่เป็นเดิมจากโรงงานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรอย่างยิ่งนะฮะที่จะต้องติดตั้งฟิล์มใสกันรอย ถ้าเราไม่ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าเมื่อโดนหินหรือว่าโดนมลภาวะจากภายนอกนะครับ กระทบไปที่ตัวรถเนี่ยแม้แต่แสงแดดแสง UV ก็ตามแต่มาโดนที่ตัวรถเนี่ยมันก็ทำให้รถเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะฮะก็ทำให้สีเดิมๆสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันหายไปต่อไปเนี่ยโดนหินเศษหินเนี่ยโดนที่ตัวรถเนี่ยต่อให้เราอาบน้ำใหม่นะฮะเคลมประกันอาบน้ำใหม่ รถมันก็ไม่เดิมแล้วครับ ผมฝากไว้นิดนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีสี limited นะฮะแบบนี้นะครับ ทาง WrapArea เราเนี่ยมีสีนะครับสีพิเศษนะฮะซึ่งเป็นสีตรงรุ่นกับทาง Audi เลยสำหรับใครที่มีรถรุ่นนี้หรือว่าขับ Audi อยู่จะเป็นรุ่นใดก็ตามแต่ แล้วสนใจอยากจะได้สีพิเศษสวยๆอย่างเงี้ยฮะก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ WrapArea เลยนะครับ เรามีสีที่เป็นสีเฉดเดียวกันเลย www.wraparea.com ครับ
WrapArea, area for your special car.